ก็สวัสดีครับกับเกม Roblox แล้วที่เราเรียนจะมาเล่น เนี่ย ไปหนึ่งนะ จำลองห้องเรียนเนี่ย จะมาเรียนกันแล้วก็เล่นกันเลยนะครับไป โอเค ก็มาถึงแล้วครับแล้วก็ แล้วก็มาถึงแล้วครับซึ่งว่า จีเล่นคือยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจะเรียนนะครับ เด็กแค่เฉยๆจะครับ เด็กขี้เกียจโอ้ยตั้งใจดีหน่อยอีเด็กอีเด็กนักเรียนหน่อย โอเค เรา วิธีเล่นคือยังไงนะ นะมีบอกวิธีเล่นแหละโหเด็กขี้เกียจ โอเคเก็บเงินเหรอ อ๋อเก็บเงินนะครับ โอเค แล้วก็ แปะเพิ่มนักเรียน ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่เห็นขึ้นเลยครับ อ๋อ เออ อ๋อกำลังพิมพ์อยู่ กำลังพิมพ์อยู่มันกำลังพิมพ์อยู่ โอเคนะครับ เราพิมพ์อย่างนี้ โอเคครับ เราก็ได้แล้วครับ เออ ก็ไม่ฝาก เพิ่มนักเรียน ไม่เอาไม่เอาเด็กขี้เกียจนะ ไม่เอาเด็กขี้เกียจนะครับคือ คือไม่อยากได้ขี้เกียจเฮ้ย เฮ้ยขอผสมกันได้ด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้ มา อ๋อเข้าใจแล้วครับนี่ นี่วิธีเล่นคืออย่างเงี้ย เราต้องเก็บสมุดนะครับ เร็วๆโอเค เลยครับ นี่เราจะซื้ออันนี้นะครับ นี่ ว้าว ผสม อ๋ออย่างนี้นะครับ ซึ่งว่าเราได้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะได้แล้วครับนี่ โอ้ เยอะมากเลยครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ นี่ โอเคครับ ไอ้นี่อะไรอะครับ อาการ เริ่มนักเรียนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผสมกัน โอ้ เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเนิร์ดต่อครับเนี่ย โว้ เยอะมากเลยครับ นี่คือเป็นโรงเรียนที่เริ่มต้นนะครับ เนี่ยนะครับ เราเก็บก่อน เด็กมากดีมากเลยอะ ดีมากเลยนะเธอ นี่คือเดินใช่ไหม โอเคครับ ขอซื้อครับ ขอซื้อครับ ตอนนี้ใกล้แล้วครับ โอเคครับ ต่อไปก็ซื้อเลยครับ นี่ครับ เพิ่มนักเรียนครับ ต่อไปก็ผสมกันครับ นี่ครับ โอ้ เยอะมากเลยครับ เป็นการเล่นง่ายมากเลยครับ มาเราจะมาก่อน มาเติมจากตรงนี้นะครับ ไปเลยครับ เอาแหละเอาโอเคครับ มาแล้วครับ โอ้ย โอเคมันแหลกมากเลยครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่เก็บ โอเคครับ นี่คือรวยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เป็นนักเรียนครับ ผสมครับ นี่ครับ ต่อไปมีอะไรอีกนะ เออมีแค่นี้แหละครับ ฝากก่อนนะครับ ซื้อครับ โอเคครับ มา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 เร็วๆนักเรียนนักเรียน เร็วนักเรียน คุณครูคุณครูมาแล้ว สาว มาทำอะไรที่นี่สาว โอ้จะจะเก็บได้ไง โอเคครับคือสาวมาครับ โอเคครับ แล้วก็ซื้อนักเรียนเลยครับ นี่ครับอันนี้เราได้เยอะมากเลยครับ อันนี้ได้เยอะมากเดี๋ยวขอไปเล่นเล่นเลยก่อนนะครับ ซึ่งว่ามีอะไรบ้าง ที่โรงเรียนใครอะ โอเค กัน เออ เหมือนผมเลย เหมือนผมเลยครับ แป๊บเดียวแล้วกันนะครับ ก็แค่นั้นแหละครับ ไม่ใช่จะจบคลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวจะเยอะขนาดไหนนะครับ โอ้ โอ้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  โอ้เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เยอะมากเลยครับแล้วก็ฝากหนึ่ง ขอถ่ายหน้าปกนะครับ นี่นะครับ โอเค จะไปก่อนนะครับ นี่เราจะให้แต่เราจะเอาทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ ฝากไปครับ ต่อไปก็ต้องซื้อนะครับ แล้วก็ฝากอีกครับ ซื้อครับ ส่งครับ ซื้อครับ ซื้ออีกครับ โอเคครับ อันนี้ก็รอไปเรื่อยเลยครับ โอเคครับ นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เราเพิ่มก่อนนะครับ โอเคครับ ต่อตรงนี้เลยครับ ซื้อครับ แค่นะครับ โอเค เราจะไปก่อนนะครับ ซื้อนักเรียนเลยครับ แล้วก็ ผสมครับ ก็ได้ได้สาวสวยนะครับ อันนี้ครับ เก็บให้หมดเลยครับ ซึ่งว่า ก็อย่างนั้นแหละครับ เป็นพิเศษครับ โอเค เอ้า เจ๊ใหม่อะ มีอะไรเจ๊ เจ๊ทำอะไรอะ นี่ขโมยไม่ได้นะเจ๊ เจ๊ อ๋อ ไม่ซื้อไม่ได้ อ๋อ ก็ไม่พอนะครับ ดูผิดนะครับขอโทษนะครับ เดี๋ยวขอรอก่อนนะครับ เดี๋ยวขอซื้อนะครับ โอเคครับ ซึ่งว่า แล้วก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ผสมครับ เอาครับ อันนี้ครับ เอาอันนี้เลยครับ เติมครับ ซื้อนักเรียนครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ครับ เราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับซื้อครับซื้อครับซื้อให้หมดเลยครับ นี่ไม่ใช่เก็บให้หมดเลยครับ แล้วก็ เอาตรงนี้นะครับ แล้วก็เหยียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูซิผมอยากรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงครับ จะต้องรีบนะครับ รีบรีบรีบนะครับรีบ เราต้องรีบเลยนะครับ แต่มันจะใกล้แล้วครับ อ้าวไม่พอครับ เติมใหม่ครับ ซื้อครับ เอ่อ ไปไปเก็บเงินฝากครับ ก็ผสม เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เป็นเอ่ออาชียะ จะได้ใหญ่ว้าว โอเคครับ เสื้อเยอะมากเลยครับ โอเคครับ ก็ พักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือ subscribe ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บายสวัสดีครับ